เอาละฮะขอสวัสดีทุกคนนะคะผมไม่กินเล่นเกม Minecraft นะ นี้แล้วก็เมื่อกี้ผมไปตัดไม้มา8 ชิ้นแล้วลืมอัดนะฮะ ก็เลยมาอัดใหม่นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิก็เลยมาเริ่มอัดดิพูดผิดตลอด มันแหลกแฮะ
โอ้ยหลุดครับผมเกมหลุด เพราะว่าผมกดออกครับไม่เกี่ยวอะไรอย่าง
โอ้แหลก
กดออกทำไมวะเนี่ย
แหลกมากเลยนะฮะ
ช่องนี้มีคำหยาบมากมายนะครับ
เมื่อกี้มันมีคนพูดเล่นๆนะฮะ
เด็กที่มีอายุต่ำกว่า10 ปีควรได้รับคำแนะนำครับ
โอเคครับมาให้หมดเลย ครับ stickman ทุยครับ stick ธรรมดาต่างหาก มาขุดหินขุดหินขุดหิน ขุดไปเรื่อยๆ ขุดหิน ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ
ตกลงจะขุดหรือจะเรือ
ขุดอีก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  ขุดอีกนะฮะ ขุดไปเรื่อยๆ ขุด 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 แล้วก็ขุด อ้าวเจอถ้ำ ไปเอา pickaxe หินไปตะลุยถ้ำโอเคมาไปลุยถ้ำกันนะฮะ ถ้า pickaxe หินอันเดียวจะลุยถ้ำได้หรือไม่ มาดูกันมันไม่ใช่ถ้ำนี่มันคือทางตันมันเป็นถ้ำจริงด้วยเจอเหล็กแล้วฮะ คันนิ้วยุงกัด
ครับผมไปโรงเรียนนะครับ มา high school โฆษณาเยอะชิบเป๋ง ปิด 4G แป๊บ
ขุด ไปเรื่อยๆ
ปิด 4G ปิด 4G ครับผม ไม่อยากใช้ 4G มากเลย
ขุดไปเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกว่าผมเจอเหล็ก
กดปิด
พอสมควรมั้ง เดี๋ยวผมต้องไปเอาถ่านนะฮะเพื่อไปทำไฟว้าวได้ยินเสียงซอมบี้เลยขึ้นเลย ผมขึ้นแล้วนะครับเพราะผมได้ยินเสียงซอมบี้
ได้ยินเสียงอีกาดำหน้าเลยเพื่อน
ผมกลัวซอมบี้ ขุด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 ดินสอตุดดินสอตุด
ได้ ไปเราเป็นผู้ชาย
โอเค ไปลงนรกกันทุย
ไปลงในโลกสัตว์เถื่อนให้ตาย แล้วจะร้องเพลงทำไม
โอเคไปลงนรกกันทุยไปลงถ้ำ
ไอ้ลุย รุ่นพี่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 แล้วไง รุ่นพี่แล้วก็ต้องกลัวสิครับ ทำไมต้องกลัว ก็เพราะรุ่นพี่เขาเก่งเนาะ รุ่นพี่ต้องกลัว ใช่ใช่
โอเคขุด โอเค ยักษ์เหล็กประมาณ ไม่พอสมควรหรือพอสมควรนะ ผมว่าน่าจะพอสมควรนะ10ก้อนเนี่ย ยังมีอีกนะฮะขุดไปเรื่อยๆ
ลบลบโอ้ยสมุน
ขุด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 
เยอะซะเหลือเกิน
จักรยานไป
เยอะแยะไปหมด
จักรยานอะไร ผู้ชายปั่นจักรยาน
เอ้ไม่มีแฮะไม่มีซอมบี้ได้ยินเสียงซอมบี้แต่ไม่มีซอมบี้
ก็คือเป็นคนนำ
ตันแล้ว ขึ้นไป
ไม่เคยเป็นคนอื่น ผมเป็นเพียงคนนำ
ซื้อสดแล้วไปซื้อร้านพูดเลย ร้านเส้นหมูเส้นร้านนี้ ร้าน
คนทั้งบ้าน
โอเค ครับก่อน
เข้าโรงอาหารได้เลย มาแล้วโรงอาหารวันนี้โรงอาหาร มาเลย
ขุดขุดขุด
ไปเลยลุย ขับรถเข้าประตู แล้ว โอ้
นี่ไง
ตูทองเลย
อาหารภัตตาคาร
พัตการ
วุ้นเส้นปลากระป๋อง
อุ้ย
เออขุดไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไม่เหรอ
ไงครับผมมาแล้วรถแรงโอ้โคตรแรง
ขุดไปเรื่อยๆเมื่อกี้ขอโทษทีนะที่ได้ยินเสียงน่ารำคาญนะฮะคนข้างๆผมเขาเป็นคนที่น่ารำคาญมากๆนะฮะ
เพราะมัน
เฮ้ยครับไม้ทั้งหมดที่อยู่ในตัว คร
ป้าก็เอายี่ห้อไอ้นี่มาเลยเนาะ
ับ โอเค48อันมาสร้างบ้านกันนะฮะ
มันก็ตามราคาเนี่ยแล้วอันนี้มันยี่ห้อดีเนาะ
โอเคพื้นที่นี่แหละ ตึก ตึกตึก
โอ้โหไม่เข้า
ห้า
รุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่ไม่เข้า
โอเค
ที่นี่ไม่อยาก
โอเค
ที่แค่วันนี้เรา
โอเค เดี๋ยวนี้มีทรายไหมน่าจะมีนะคะเดี๋ยวจะไปขุด เพื่อทำกระจก โอเค ปึ๊บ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  ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบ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  ชุบ เหลือหนึ่งอันเองอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้ายอ้าวเฮ้ย <laughs> ตกใจ
เอาไป
โอเคไปตัดไม
สร้างเพื่อนร่วมชั้นเรียน้ดีกว่า แต่อาเมอร์ไม่เหมาะกับฉันหรอก
ไปตัดไม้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 
ไม่ยาก ไม่เหมาะ พี่ต้องใช้ชีวิตก่อน ไปไม่ยากไปฉันสั้นไม่รู้
โอเค ว้าวพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว รีบมาสร้างบ้านดีกว่า เหนือ ฆ่าแกะก่อนไหม ฆ่าแกะก่อนไหม
หาของกินนะเนี่ยไม่ใช่หาอะไรนะ
ก็ดีนะ เดี๋ยวผมขอ ครับ ครับ เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
ที่มาค่ะ รวมหรือยังรวมแล้วนะ
มาเลย
เอาตัวครับวาง
หาย ไม่ถูกข้าว
โอเค ไป
นั่นมันพวกผู้หญิง โอ้พวกผู้หญิงโอ้พวกผู้หญิง
กดวาง
น้องน้องทำไมล่ะน้องไม่ดีไม่ดี
วาง
พี่ต้องสั่งสอน
วาง
อย่าถือค้อนสิน้อง
วาง
อย่าถือค้อนบอกอย่าถือค้อนบอกไม่ฟังเลยรุ่นน้อง
วาง
รุ่นน้องไร้สาระโอ้
วาง
รุ่นน้องบอกไม่ฟังอย่างนี้ต้องโดน
ไม่เต็มเอาวางมาวางนี้วางด้วย บักทอชรอบๆบ้าน นี่ นี่แล้วทำประตู เอาไปครับจานมาอีกมาฟัก โอเค งั้นขอลากันเพียงเท่านี้นะฮะ ไปแล้วก็
น้องนะครับน้องนิสัยไม่ดี หัดถือค้อนถืออาวุธไปโรงเรียน รุ่นน้องอย่า